เมื่อหนุ่มสาวคู่รักนัดซ้ำผ่านทางแอปหาคู่ จนตกลงคบหากัน แต่ทั้งคู่ยังหยุดปัดแอปหาคู่ไม่ได้ จึงตกลงกันว่าจะหาคนซ้ำแบบไม่ผูกมัด และซ้ำแบบสามคนด้วย เปิดเรื่องมาที่มาตินและแกบบี้ทั้งคู่เป็นแฟนกัน ซึ่งก่อนหน้าที่จะได้พบกันนั้น ทั้งคู่เป็นพวกขี้เหงาที่เสพติดแอปหาคู่เอามากๆ ปัดปุ๊บนัดปั๊บซ้ำแป๊บๆแล้วแยกทาง เป็นอย่างนี้กันอยู่นาน จนกระทั่งทั้งคู่ได้มาเจอกัน และรู้สึกว่ามันคลิกนี่แหละครับ หลังจากตกลงคบกัน มาตินกับแกบบี้พยายามจะซื่อสัตย์ต่อกัน ทั้งปิดบัญชีแอปหาคู่ และไม่คิดจะกลับไปคบหลายๆคนซ้อนๆกันอีก จนกระทั่งมาตินพาแกบบี้ไปรู้จักกับครอบครัวของเขา เธอเกิดไปเห็นรูปพี่สาวของมาติน และได้รู้เรื่องเบธานีภรรยาเก่าของมาติน จากการไปทำความรู้จักกับครอบครัวมาตินในครั้งนี้อีกด้วย พอกลับถึงคอนโด แกบบี้ก็บอกกับมาตินว่าเธอไม่โอเคมากๆ ที่เขาปิดบังเรื่องพี่สาวกับภรรยาเก่าแบบนี้ จนมาตินต้องจำใจเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง ทั้งเรื่องพี่สาวที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ และเรื่องของเบธานีภรรยาเก่า ที่เลิกกันหลังจากที่แต่งงานกันได้เพียง แปด เดือนเท่านั้น พอเล่าจบมาตินก็บอกว่าเขารู้สึกไม่โอเคเช่นกัน ที่แกบบี้มาขุดคุยอดีตของเขาแบบนี้ ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกัน และจบด้วยแยกกันอยู่ในที่สุด จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปหลายวัน ทั้งคู่ก็เริ่มจะเย็นลงบ้างแล้ว เลยกลับมาคบกันอีกครั้ง ทั้งคู่ตัดสินใจไปพบจิตแพทย์ เพื่อจะได้ปรับทัศนคติไปพร้อมๆกัน จิตแพทย์ก็แนะนำพวกเขาว่า ผมท้าเลย ถ้าซื่อสัตย์กับอีกฝ่ายแบบเต็มร้อย ทุกอย่างจะดีขึ้นครับผม นั่นทำให้การกลับมาครั้งนี้ ทั้งคู่จะเปิดใจและบอกทุกอย่างให้อีกฝ่ายได้รู้ และจะตามใจอีกฝ่ายทุกอย่าง แม้นั่นจะหมายถึงการไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นก็ตาม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้าใจประโยชน์ที่จิตแพทย์ให้ไว้ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาจะสื่อเลยนะครับ ทั้งคู่กลับมาเล่นแอปหาคู่อีกครั้ง และใช้มันนัดซ้ำอีกด้วย บางทีทั้งคู่ก็ได้คู่ขาจากผับ ทั้งเกิดจากความต้องการของตัวเอง และโดนอีกฝ่ายท้ามา บางครั้งแกบบี้ก็บอกให้มาตินไปเต้นกับคนโน้น มาตินก็ท้าไปจีบคนนั้น หรือเมื่อเบื่อแบบสองคนก็ชวนมา threesome กันที่คอนโดก็มีมาแล้ว ตลอดเวลาที่พวกเขาตัดสินใจมีความสัมพันธ์แบบนี้ คนรอบข้างก็ต่างคัดค้านและพยายามเตือนพวกเขาอยู่ตลอด แต่ทั้งคู่ก็ยังคงคิดเข้าข้างตัวเองว่าแบบนี้นี่แหละดีแล้ว จนกระทั่งแกบบี้เริ่มไปติดพันกับหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเข้า เขามีชื่อว่าแลรี่ เขามีครอบครัวที่อบอุ่นและลูกสาวที่น่ารักสองคน ส่วนมาตินเขาก็ยังลืมเบธานี่ไม่ได้ และตามส่องเฟซเธออยู่เสมอ จนที่รู้ว่าเบธานี่นั้นแต่งงานใหม่และมีลูกไปเรียบร้อยแล้ว เขาพยายามจะนัดพบเธอ โดยไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้แกบบี้ได้รู้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน มาตินก็โดนแกบบี้จับได้ในที่สุด เธอรู้เพราะไปค้นเจอแชทที่ทั้งคู่คุยกันผ่าน message ในคอมของเขานั่นเองครับ นั่นทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอีกครั้ง และก็พูดเรื่องเสียหายหายของอีกฝ่ายออกมา จนเจ็บหนักกันทั้งคู่ แกบบี้เสียใจมาก และย้ายออกไปอยู่กับแลรี่ ส่วนมาตินก็ได้พบกับเบธานี่สมใจ พอมาตินได้คุยกับเธอ นั่นทำให้เขารู้ว่าเบธานี่นั้นโตขึ้นกว่าตอนคบกับเขามาก ผิดกับเขาที่ยังย่ำอยู่กับที่ และไม่ได้โตไปจากแต่ก่อนเลยสักนิด มาตินถามเธอว่ามีความสุขดีไหม เบธานี่ก็ตอบว่ามันก็ไม่หวือหวาเหมือนแต่ก่อนหรอก คือมันน่าเบื่อคาดเดาได้นะ แต่กลับรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะ พอถามสารทุกข์สุขดิบกันเสร็จ ทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ฝั่งแกบบี้ ตอนนี้เธอโดนแลรี่ชวนไปอยู่ยุโรปด้วยกันกับเขา แกบบี้ก็ถามว่านานแค่ไหน แลรี่ก็บอกว่าประมาณปีสองปี มันกระทันหันมากๆ แกบบี้เลยยังไม่รับปากว่าจะไป แลรี่จึงให้เวลาแกบบี้สองอาทิตย์เพื่อจะตัดสินใจ ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง เริ่มจากเรื่องชู้สาว เพราะแกบบี้เกิดไปจับได้ว่าแลรี่เคยปัดแอปเจอเพื่อนของเธอมาก่อนที่จะพบกับเธอด้วยซ้ำและการปฏิบัติของเขาก็ไม่ต่างกันอีกด้วย นั่นทำให้เรื่องนี้เป็นประเด็นทะเลาะกันในที่สุด แกบบี้บอกแลรี่ว่า คุณไม่เคยจริงใจกับฉันเลยสักนิด แลรี่ก็บอกว่าพูดเหมือนคุณจริงใจกับผมงั้นแหละ แล้วเขาก็พลั้งปากด่าเธอว่าอยากได้ความจริงใจใช่ไหม ถ้างั้นคุณก็เลิกนิสัยเสียที่ต้องหาผู้ชายมาเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองได้แล้วนะ เมื่อได้ยินดังนั้นแกบบี้ก็เจ็บมาก เลยทิ้งท้ายก่อนจากไปว่า ฉันว่าฉันแน่ใจแล้วแหละว่าไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วแกบบี้ก็เดินทางกลับมาหามาตินที่คอนโดทันที เมื่อพบมาติน เธอบอกกับมาตินว่า ตอนนี้ฉันอยากได้ความสัมพันธ์ที่จริงจัง และฉันอยากจะเริ่มมันกับคุณ เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันกับคุณ มันวิเศษมากจริง ๆ มาตินก็ตอบกลับไปว่าจะให้เป็นเหมือนเก่าไม่ได้แล้วนะ แกบบี้ก็ตอบทั้งน้ำตาว่า ฉันรู้ มาตินบอกกับเธอว่า ผมอาจจะไม่ได้รู้สึกเอาด้วยแบบเต็มร้อยนะ มันเป็นเรื่องไม่แน่ไม่นอนน่ะ แกบบี้ก็เลยถามกับเขาว่า สักวันเราคงจะเบื่อกันและกันใช่ไหม ซึ่งมาตินกลับยิ้มและบอกเธอว่า เบื่อกันบ้างก็โอเคนะ แล้วทั้งคู่ก็ร้องไห้ออกมา และให้สัญญาว่าครั้งนี้จะไม่ทำให้อีกฝ่ายต้องผิดหวังอีกต่อไปแล้ว จบ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดสาม คะแนนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่มีชื่อว่า Newness เปิดหัวใจรักใหม่